สวัสดีครับวันนี้ไทยเพชรกับเพื่อนนเวียกับพี่
อ้าวแล้วก็ บริหารเลยเอาพี่เอกนาสีมาเร็ว น้องบีบริหารเหมือนพี่เอกนู้น โอเคโอเคโอเคเอา
ปีก ช่วงกลางแต่ตรงกลางเลยนี่ปีกไม่แบบนี้ปีกนี่ปีกแบบ
เอานาสีไป
ครับเลย
นี้
มาเลยครับวิ่งมาเลย อ่าเอาไปให้พี่เอกเอาไปให้พี่เอก
มาไปทาง
เอาพี่เอกวิ่งมา
วิ่งไปตาเดิม อย่าวิ่งไปตาเดิมแต่
เวียนตาเดิมไม่ถูก
เอานาสีไป เอาน้องวีมา น้องนาวีมาครับโอเคครับไปเลยไปเอาไปให้พี่เอกครับ
ปีก
อ่าลูกเอาไปพี่เอกครับ
โอ้ยไม่เอาไม่เอา
เดี๋ยวไปยกไปยกไปนั้นพวกอะไรเดี๋ยวพวกดังหน่อย
ครบสีหรือยังลูก สีสุดท้ายแล้วใช่ไหม โอเคไปเอาไปพี่เอกครับ วี วีครับ สวัสดีครับ